สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการเกาะติดพรีเมียร์ลีกครับ วงเล็บ หลีกทางให้ FA ครับ นะครับผมเกาะติดพรีเมียร์ลีกวงเล็บหลีกทางให้ FA ครับนะครับเจาะลึกฟุตบอลอังกฤษวันนี้ครับมาพูดถึง FA ครับรอบ 4 กัน นะครับก็ได้ทำการจับสลากกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมปรากฏว่า พูดสักทีสิโอเค วัตฟอร์ดเจอเซาท์แฮมป์ตันครับแบล็กเบิร์นของยอนดาวโทมัสสันครับ ที่เป็นอดีตกองหน้า ของทางทีมชาติเดนมาร์กแล้วก็ ปีศาจแดงดำเอซีมิลานนะครับผมยอนดาวโทมัสสันนะครับเป็นโค้ชตอนนี้ครับเจอกับเร็กซ์แฮมนะครับผมทีมจากลีกทูนะครับ แล้วก็บอร์นมัธของฮันดาวดี้อีลาโอล่านะครับผมเจอกับสวอนซีนะครับผมหงขาวนะครับแล้วก็เวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับผมทีมนกนะครับผมมีรังนกด้วย <laughs> ทำรังจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ <laughs> เจอกับ เบรนท์ฟอร์ดหรือวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ใครชนะได้เข้าไปเจอกับเวสต์บอมนะครับผมเบรนท์ฟอร์ดก็ผึ้งน้อยวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ก็หมาป่าผึ้งน้อยหรือหมาป่าสักทีมนะครับจะได้เข้าไปดวลกับ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับถ้าผ่านได้นะไปเจอเวสต์บอม แล้วก็เวสต์แฮมหรือบริสตอลซิตี้ครับจะได้เจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์หรือแบล็กพูลนะครับผมก็ ขุนคอนเวสต์แฮมที่ใครต่อใครก็มองว่าสบายน่าจะผ่านบริสตอลซิตี้ได้ก็ดันทำได้แค่เสมอ1-1นะครับในบ้านนะครับนั่นหมายความว่าต้องไป replay อีก1นัดนะครับผมในการไปเยือนบริสตอลซิตี้ นะครับผม จะได้เจอกับ นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับหรือเจ้าป่าครับหรือว่าจะเป็นแบล็กพูลครับของ อดีต ทีมของชาลีอดัมชาลีอดัมเคยอยู่แบล็กพูลมาก่อนก่อนอยู่ลิเวอร์พูลพูดง่ายๆว่าชาลีอดัมเคยอยู่ทั้ง2พูลเลยครับคือแบล็กพูลกับลิเวอร์พูล นะครับได้สังเกตไหมทำไมทีม replay มันต้องเป็นแดงกับส้มเบรนท์ฟอร์ดเจอกับวูฟเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดก็แดง วูฟก็ส้ม นอตติงแฮมฟอเรสต์แดงเจอกับแบล็กพูลแบล็กพูลก็ส้ม ใช่ไหมครับ ต้องรอลุ้นเอาแล้วกันนะครับ ว่าใครจะได้ผ่านเข้ารอบบ้าง นะครับแดงหรือส้มกันแน่นะครับแล้วก็ทางเลสเตอร์ซิตี้ครับ ได้เล่นในบ้านครับ เจอกับเฮาซิตี้หรือไม่ก็เบอร์มิงแฮมซิตี้ นะครับผมทีมจากแชมเปี้ยนชิพอังกฤษด้วยกันหมดเลยนะครับทั้ง3ทีมเลย นะครับไม่ใครก็ใครอะครับจะได้เจอเลสเตอร์แน่นอน นะครับผมส่วนทางฝั่งของ เชฟฟิลด์เวนส์เดย์ครับนกเค้าแมวครับ ทีมคู่ปรับของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะได้เจอกับโคเวนทรีซิตี้นะครับช้างกระทืบโรงนะครับผมที่เกมล่าสุดที่เล่นใน FA คัพนะโชว์ฟอร์มโหดครับถล่มออกฟอร์ดยูไนเต็ดถึง6-2นะครับส่วนเชฟเวนก็ผ่านคาร์ดิฟมาได้นะครับ อัดคาร์ดิฟมาได้นี่ไม่ธรรมดา นะครับผมเพราะว่าก่อนเกมที่ผมคิดว่าคาร์ดิฟคงจะดีกว่าเชฟเวนด้วยเพราะเชฟเวนเป็นทีมท้ายตารางน่าจะทิ้งเกมนี้แล้วน่าจะเป็นเล่นในแชมเปี้ยนชิพมากกว่าเน้นในลีกมากกว่าท่านไหนก็ได้ไม่ให้ตกชั้นลงลีกวัน นะครับดันเค้นฟอร์มเก่งโอ้โหยิงคาร์ดิฟกระจุยนะครับผ่านเข้ารอบมาได้นะครับได้ดวลกันนะครับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์กับโคเวนทรีซิตี้นะครับผมส่วนทางฝั่งของเชลซีเจอกับแอสตันวิลล่า นะครับเชลซีได้เล่นในบ้านเจอกับแอสตันวิลล่าซึ่งเคยเจอกันมาแล้วนะครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับปรากฏว่าเชลซีแพ้วิลล่าไป0-1นะครับผมเกมนี้ครับจะได้ดวลกลิ่นกันอีกครั้งหนึ่งครับระหว่างมาริซิโอ โปเชติโนถ้าตอนนั้นยังไม่ถูกปลดซะก่อนนะครับดวลกับอูไนเอเมรี่ของทางแอสตันวิลล่านะครับ ส่วนทางฝั่งของอิปสวิชครับม้าขาวอิปสวิช ทีม รองจ่าฝูงเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในเวลานี้ครับ ผ่านวิมเบิลดันมาได้ครับมาดวลกับเมดสโตนครับที่เพิ่งผ่านสตีฟเมดมาได้นะครับผมผ่านสตีฟเมดมาได้จะได้มาดวลกับอิปสวิชนะครับอิปสวิช กับเมดสโตนนะครับ ส่วนทางฝั่งของหงแดงลิเวอร์พูลครับ หรือว่าที่ใครบางคนเขาเรียก ทีมนี้ว่า หรือแฟนบอลทีมนี้หรือว่านักเตะทีมนี้ว่าพวกพี่พรีนะครับผมซึ่งพวกพรีจะได้เจอกับนอริชซิตี้หรือบริสตอลโรเวอร์นะครับผมใครผ่าน เขาเรียกเพย์ออฟผ่านและชนะมาได้เนี่ยนอริชซิตี้หรือบริสตอลโรเวอร์เนี่ย จะได้เจอกับลิเวอร์พูลและไปเยือนที่แอนฟิลด์ด้วย นะครับ ส่วนทางฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมคู่นี้ก็เป็นบิ๊กแมตช์อย่างไม่ต้องสงสัยของรอบ4นะครับรอบที่3เป็นอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลนะใครกันนะจับมาแม่นมากๆจะ หยิกนิ้วหยิกมือกันเลยทีเดียวนะครับผมแมตช์ เลือกคู่แข่งซะด้วยนะครับ แต่อาร์เซนอลเจอลิเวอร์พูลใช่ไหมลิเวอร์พูลบุกชนะอาร์เซนอลมา 2-0 ลิเวอร์พูลผ่านไปแล้วรอบหน้าก็น่าจะเบาลงนะครับไม่นอริชก็บริสตอลโรเวอร์แต่สเปอร์เจอซิตี้สนุกครับ มั่นใจ สนุกแน่นอนส่วนทางฝั่งของลีดส์ยูไนเต็ดนะครับผมเล่นในบ้านตัวเองครับเจอกับพลีมัธอาร์กายนะครับทีมจากแชมเปี้ยนชิพอังกฤษด้วยกันนะครับลีดส์เพิ่งตกชั้นไปแหละเหมือนเซาท์แฮมป์ตันเหมือนเลสเตอร์อะไรเงี้ยนะครับเพิ่งตกชั้น นะครับลงเป็นในฤดู เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลแรกแล้วก็เลสเตอร์โอกาสสูงครับที่จะเลื่อนชั้นกลับมาเลยส่วนเซาท์กับลีดเนี่ยยังต้องมา เค้นฟอร์มมานิดนึงนะครับผมเพื่อให้ได้พื้นที่เพย์ออฟหรืออาจจะพลิกแซงอันดับ2อย่างอิปสวิชขึ้นชั้นตามเลสเตอร์ก็ได้ใครจะไปรู้นะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ ส่วนทางฝั่งของคริสตัลพาเลซหรือเอเวอร์ตันนะครับจะได้ ใครผ่านได้นะครับรอบหน้าได้เป็นเจ้าบ้านและการไปเยือนของลูตันหรือโบตัน นะครับ แล้วก็นิวพอร์ตเคาน์ตี้นะครับผมหรือเอสตีสนะครับผมถ้าใครผ่านได้จะได้ เปิดบ้านและการไปเยือนของพวกน้องนอน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับผมซึ่งผ่านวีแกนแอตเลติกมาได้ด้วยสกอร์ 2-0 นะครับ และซึ่งเป็นทีมที่ค่อนข้างจะแพ้ทางแมนยูด้วยนะไม่ว่าจะเป็นวีแกนแอตเลติกหรือชาลตันแอตเลติกอะไรอย่างเงี้ยใครลงท้ายด้วยแอตเลติกนี่เสร็จแมนยูหมดนะครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับคือเคยชนะแมนยูได้ก็จริงแต่ว่าน้อยมากๆส่วนใหญ่จะแพ้แมนยูนะครับวีแกนก็ชาลตันเลย นะครับ แล้วก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับดาบคู่ครับคู่ปรับ ร่วมเมืองของทางเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับผม จะเปิดบ้านรับการไปเยือนของไบรตันนะโฮปอัลเบียนนะครับหรือไบรตันเฉยๆก็ได้นะครับผมของโรเบโตเดอแซบี้นะครับ เชฟยูเป็นใครคริสไวเดอร์ใช่ไหมโอ้โหเชฟยูเจอไบรตันนะครับทีมจากพรีเมียร์ลีกด้วยกันนะครับแล้วก็ คู่สุดท้ายครับฟูลแลมกับนิวคาสเซิล นะครับคือไม่ได้อาจจะไม่ได้เตะคู่สุดท้ายแต่เราจะพูดว่าเป็นคู่สุดท้ายแล้วมีทั้งหมด16คู่โอ้โหมันเยอะมากๆใช่ไหมครับฟูลแลมเจอนิวคาสเซิลเล่นที่คาเวนคอตเทจก่อนนะครับผมถ้าฟูลแลมชนะไปเลยหรือนิวคาสเซิลชนะไปเลยก็จบแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเสมอกันต้องไป play ที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับโอเคมาวิเคราะห์วิจารณ์กันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งเราจะพูดกันว่าทีมไหนจะผ่านเข้ารอบนะย้ำว่าทีมไหนผ่านเข้ารอบไม่ได้เน้นว่าใครจะชนะนัดนี้นัดนี้ชนะเลยไหมหรือต้อง replay หรือต้องอะไรไม่ต้องเรา ฟันธงไปเลยว่าใครเข้ารอบดีกว่านะครับเดี๋ยวดูด้วยว่าจะทายถูกกี่คู่นะครับเลือกเข้าไปกี่ทีมนะครับดีไม่ดีอาจจะทายผิดตั้งแต่แรกเพราะว่ามันจะมีทีมยังไม่ผ่าน รอบ32ทีม ขออภัยรอบ3ด้วยซ้ำรอบ64ทีมอ่ะยังไม่ผ่านด้วยซ้ำยังไม่รู้เลยว่าใครจะเข้าไปโอ้โหไปดวล นะครับทายผิดอาจจะทายผิดตั้งแต่ต้นเลยก็ได้ นะครับผมเริ่มจากคู่แรกครับวัตฟอร์ดเจอเซาท์แฮมป์ตันคู่นี้ผมมองว่านักบุญยังดูดีกว่านะฟอร์มการเล่นโดยรวมถือว่าดีกว่าทางวัตฟอร์ดถ้าไม่ประมาทกันเองนะครับก็คงจะเป็นทางเซาท์แฮมป์ตันครับที่จะผ่านเข้ารอบไปได้ นะครับน่าจะเป็นนักบุญเซาท์แฮมป์ตันครับคู่ที่2ครับแบล็กเบิร์นกับเล็กแฮมแบล็กเบิร์นได้เล่นในบ้านอีกแล้วนะครับอีบูธปาร์คก็น่าจะเป็นทางแบล็กเบิร์นนี่แหละ ที่จะผ่านเร็กแฮมคือแบล็กเบิร์นกับเร็กแฮมไงมันพูดเป็นสระแอสระเอเลยนะรัวเกินไปนะครับแบล็กเบิร์นจะผ่านเร็กแฮมเข้าไปได้นะครับ แล้วก็บอร์นมัธกับสวอนซีก็ไม่น่ามีปัญหาน่าจะเป็นทางบอร์นมัธเลยครับที่จะผ่านสวอนซีเข้าไปได้ นะครับด้วยความการเล่นอะไรทุกอย่างมันมาทางบอร์นมัธบทก็ผ่าน QPR มาแล้วก็ไม่ธรรมดา นะครับถือขึ้นคอเลย 3-2 เนี่ยแล้วก็สวอนซีก็ผ่านมอร์แคมมาได้นะครับก็มาดวลกันครับเกมนี้ นะครับ เล็กแฮมก็ผ่านชูบิลลี่ก็ไม่ธรรมดา เป็นทีมลีกทูที่ไปต่อลีกวันน่ะคิดเอาแล้วกันน่ะแล้วเราสามารถชนะได้ด้วยแล้วไปเยือนเขายังชนะได้อีกนะโอ้โหไม่ธรรมดาเล็กแฮมนะครับ แบล็กเบิร์นนี่ก็โอ้โหถล่มคู่แข่งไม่ไว้หน้าเหมือนกันใช่ไหม นะครับแล้วก็เซาท์แฮมป์ตันผ่านวอร์ซอมาอะไรเงี้ย โหเขาเรียกว่าแต่ละทีมแต่ละทีมผ่านกันมาได้หลายต่อหลายทีมเลยนะครับ แล้วก็เวสต์บอมกับเบรนท์ฟอร์ดหรือวูฟใช่ไหมเบรนท์ฟอร์ดกับวูฟผมว่าได้ไปทางวูฟเข้าไปก่อนเพราะนั้นวูฟจะไปเจอกับเวสต์บอม นะครับเป็นมิดแลนด์อะไรอย่างเงี้ยอยู่ประมาณกลางๆภาคกลางของทางประเทศอังกฤษ นะครับเวสต์บอมกับวูฟก็น่าจะเป็นทางวูฟแหละครับเพราะว่าอาวุธหนักกว่าไม่จะเป็นฮวางฮีชานมาริโอเลมิน่าและเพื่อนๆอีกมากมายโกก็ถ้ายังใช้โชเซ่ซาอยู่ถือว่ายังเหนียว ผมว่าสู้ทางเวสต์บอมได้ถ้าผ่านย้ำว่าถ้าผ่านเบรนท์ฟอร์ดได้ก่อนนะ ถ้าผ่านไม่ได้ก็จบตั้งแต่เบรนท์ฟอร์ดแล้วแหละ <laughs> นะครับ ก็คู่ต่อไปเลยครับเวสต์แฮมกับบริสตอลซิตี้หรือฟอเรสต์กับแบล็กพูลนะครับผมใครจะได้ผ่านเข้ารอบไปเจอกันนะครับซึ่งผมยังมองว่าน่าจะเป็นทางเวสต์แฮมที่ยังผ่านไปได้ถึงแม้ว่าเล่นในบ้านอาจจะได้แค่เสมอบริสตอลซิตี้ทั้งที่เคยเล่นในบ้านก่อนหน้านี้แล้วเคยชนะแมนยูมาแล้ว 2-0 ก็ตามนะครับแล้วทำไมได้แค่เสมอบริสตอลซิตี้แต่ผมว่าไปเยือนจะแตกต่างบริสตอลซิตี้คงจะเปิดหน้าแรกมากกว่าเดิมเพราะคงต้องเร่งเร้าตาม โดนเร่งเร้าตามเสียงเชียร์ของแฟนบอลนะเขาต้องเปิดเกมบุก มาแลกกับทาง เวสต์แฮมแน่นอนแล้วเล่นไปแล้วมันจะเข้าทางเวสต์แฮมแล้วเวสต์แฮมน่าจะผ่านบริสตอลซิตี้ได้ผมมองขนาดนั้นเลยนะครับ แล้วก็ฟอเรสต์กับแบ็คพูลผมว่าแบ็คพูลมีสิทธิ์ล้มฟอเรสต์ได้ทำเป็นเล่น แจ็คผู้ฆ่ายักษ์แบ็คพูลนี่แหละเพราะว่าเกมแรกไปเยือนฟอเรสต์ยังเสมอ 2-2 ดึง replay ดึงฟอเรสต์กลับไป replay ที่แบ็คพูลได้ไม่ธรรมดา นะครับ ก็น่าจะเป็นทางแบ็คพูลที่จะผ่านฟอเรสต์ได้นั้นแต่เวสก็คงจะเสร็จเวสต์แฮมเพราะว่าเวสต์แฮมเจอแบ็คพูลใช่ไหมแล้วก็เป็นเวสต์แฮมที่ผ่านแบ็คพูลอีกทีหนึ่ง ก็คือทั้งหมด4ทีมนี้ก็เป็นเวสต์แฮมที่เข้ารอบครับ แล้วก็เลสเตอร์เฮาเบอร์มิงแฮมเฮากับเบอร์มิงแฮมผมว่าน่าจะเป็นเฮาที่เข้ารอบ จิ้งจอกเจอเสือก็น่าจะเป็นทางจิ้งจอกครับเลสเตอร์ซิตี้จะชนะเฮาซิตี้อีกทีหนึ่งแล้วก็จะผ่านเข้ารอบต่อไปได้ครับ ด้วยความแข็งแกร่งของพวกเขานะครับในฟอร์มการเล่นที่สุดยอดขนาดนี้และยังเล่นในบ้านอีกโอ้โหไม่คงไม่ต้องสงสัยว่าจะผ่านเข้ารอบไหม นะครับเดี๋ยวไว้รอดูดีกว่า นะครับแล้วก็ไปดูอีกคู่นึงครับเชฟเวนกับโคเวนทรีผมว่าเชฟเวนมาไกลขนาดนี้ก็น่าจะเป็นเชฟเวนนะครับที่จะชนะโคเวนทรีอีกทีหนึ่ง นะครับโคเวนทรีใช้ดวงหมดแล้วมั้งครับยิง 6-2 เลยเนี่ยโอ้โหกระจุยกระจายเกินไปผมว่าน่าจะเป็นทางเชฟเวนที่ยังคงรักษา เขาเรียกว่าอะไรการเล่นในบ้านที่ดีอย่างต่อเนื่องนะครับจะชนะโคเวนทรีอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากที่ชนะคาร์ดิฟไปแล้วนะครับมาชนะโคเวนทรีต่อ นะครับแล้วก็คู่ต่อไปครับเชลซีกับวิลล่าคู่นี้คงไม่ใครเอาวิลล่าน่าจะชนะเชลซีได้ด้วยกลิ่นที่เก่งกว่า ผมว่าอูไนเอเมรี่นี่น่าจะเก่งกว่ามาริโซโปเชตติโน่นะครับก็ดูแล้ววิลล่า น่าจะผ่านเชลซีได้นะครับไม่อยากจะบอกว่าไม่ยากแต่ผมว่าจะผ่านได้ก็แล้วกันอ่ะ เชลซีน่าจะตกรอบจอด รอบนี้เลยนะครับ ส่วนทางฝั่งของอิปสวิชนะครับผมเจอกับเมดสโตนใช่ไหมก็ไม่น่ามีปัญหาแหละอิปสวิชเล่นในบ้านด้วยน่าจะเอาชนะเมดสโตนไปได้นะครับด้วยฟอร์มการเล่นที่ยัง คงเส้นคงวาและยังดีอยู่นะเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษน่าจะทำให้พวกเขาที่มีการเล่นในบ้านที่ค่อนจะแข็งแกร่งอยู่แล้วเนี่ยน่าจะเอาชนะผู้มาเยือนอย่างเมดสโตนที่เป็นลีกอันดับรองลงไปจากพวกเขาได้ไม่ยาก นะครับอิปสวิชครับผ่านแน่นอนแล้วก็ลิเวอร์พูลจะได้เจอกับนอริชหรือบริสตอลโรเวอร์คือใครผ่านมาได้เจอลิเวอร์พูลใช่ไหมผมว่าเสร็จ <laughs> อยู่ดีนะครับคือต่อให้นอริชเข้าไปเยือนลิเวอร์พูล ยันเสมอได้กลับไปเล่นบ้านตัวเองก็แพ้ลิเวอร์พูลอีกก็คือพูดง่ายๆไงลิเวอร์พูลน่าจะเข้าแต่ถ้าเจอบริสตอลโรเวอร์นี่ไม่รู้แต่โดยรวมแล้วถือว่ายังเป็นรองลิเวอร์พูลอยู่ดี คือโอกาสที่ลิเวอร์พูลเข้ารอบ มีสูงมากๆนะครับแต่ยังไว้ใจอะไรไม่ได้เพราะนั้นต้องติดตามกัน นะแต่เชื่อว่าสุดท้ายแล้วหงแดงน่าจะผ่าน แล้วก็สเปอร์กับซิตี้สเปอร์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนซิตี้ช่วงหลังสถิติไม่ดีสถิติไม่ดีนะครับ stat เนี่ยแหละไม่ใช่สติไม่ดีสถิติไม่ดีในการไปเยือนสเปอร์นะครับผมก็แพ้เสียส่วนใหญ่และยิงประตูไม่ค่อยได้ด้วยแพ้ 0-1 กับ 0-0-2 อะไรอย่างเงี้ย 1-0 2-0 เนี่ยสเปอร์ชนะประมาณนี้ตลอดเลย นะครับก็ผมว่าน่าจะล้างอาถรรพ์ได้ด้วยการที่จะบุกไปชนะสเปอร์และแมนซิตี้จะผ่านเข้ารอบต่อไปได้ครับผมเชื่ออย่างนั้น ถึงมันอาจจะไม่ง่ายก็ตามแต่สุดท้ายแล้วมันต้องมีอะไรโดนบันดาลให้พวกเขาได้ผ่านเข้ารอบอ่ะไม่รู้มันเหมือนกันนะความรู้สึกมันอย่างนั้นนะครับเหมือนแบบ คือแบบใครๆก็ประมาทซิตี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้แล้วต่อไปลีดกับพลีมัธนะครับก็น่าจะเป็นทางลีดครับที่ได้เล่นในเอลแลนโรดด้วยเนี่ยน่าจะผ่านพลีมัธไปได้ นะครับ ฟอร์มการเล่นอะไรก็ดูดีกว่าอันดับตารางคะแนนก็ดีกว่าบอลมัดขอได้พลีมัธ ลีดดูดีกว่าพลีมัธชัดเจน นะครับมันมัดเหมือนกันไง แล้วก็ชินเลยบอลมัดจริงๆเป็นพลีมัธนะครับ แล้วก็คู่ต่อไปครับพาเลซกับเอเวอร์ตันเหรอผมว่าเอเวอร์ตันน่าจะผ่านพาเลซได้เพราะว่าอุตส่าห์ไปยื้อที่บ้านของพาเลซมาแล้วและเล่นในบ้านกลับมากูดิสันพาร์คมันยังไม่ชนะเชื่อเลย นะครับจะเล่นด้วยกันลูตันโบตัน ลูตันหรือโบตันโบตันไปยืนยันเสมอที่ลูตันได้ถึงบ้านเลยนะแล้วโบตันกับเล่นในบ้านผมว่าแลกกับลูตันผมว่าน่าจะเสร็จเพราะลูตันยังพอมีทีเด็ดอยู่เพราะฉะนั้นเอเวอร์ตันน่าจะได้ดวลกับลูตันครับรอบหน้าและก็น่าจะเป็นทางลูตันที่จะชนะเอเวอร์ตันอีกทีหนึ่งนะครับสรุปลูตันเข้าอ่ะ แล้วก็นิวพอร์ตเคาน์ตี้หรืออิสลีกผมว่านิวพอร์ตเคาน์ตี้แล้วกันเพราะได้กลับมาเล่นในบ้านอีกใช่ไหม เอาไม่ใช่สิอิสลีกก็ดิอิสลีกกับเล่นในบ้านแทน คู่นี้เดายากครับแต่ผมเชื่อว่านิวพอร์ตเคาน์ตี้น่าจะผ่านได้ไม่รู้เป็นไรนะเดาเอาแล้วเจอแมนยูผมว่าเสร็จแมนยูเพราะฉะนั้น น่าจะเป็นแมนยูครับที่เข้ารอบ พวกน้อนๆสบายใจกันได้ น่าจะผ่าน ไม่น่าจะยากอ่ะเพราะว่าทีมมันอ่อนชั้นเกินไป นิวพอร์ตเคาน์ตี้หรือเอสลีกโอ้โห ส่วนเชฟยูเจอไบรตันก็น่าจะเป็นทางไบรตันครับที่จะบุกชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเพราะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดน่าจะเป็นในลีกมากกว่าแล้วแหละทำยังไงก็ได้ไม่ให้ตกชั้น นะครับบอลถ้วยทิ้งไปเลยก็ได้นะครับไบรตันน่าจะดูจริงจังกว่าครับในเกมนี้ดังนั้นจะเป็นไบรตันที่ผ่านเข้ารอบต่อไปได้ครับแล้วก็ปิดท้ายกันที่ฟูลแลมกับนิวคาสเซิลนะครับเล่นที่คาเบนคอเทจฟูลแลมถ้าชนะได้จบเลยนิวคาสเซิลตกรอบเลยแต่ถ้าชนะไม่ได้ คือแพ้ก็ตกรอบอยู่ดีหรือถ้าเสมอแล้วกลับไปเล่นที่เซนต์เจมส์พาร์คผมว่าเสร็จนิวคาสเซิลเพราะว่าฟูลแลมนอกบ้านไม่ดี นะครับโอกาสนิวคาสเซิลเข้ารอบมีสูงมากๆเพราะฉะนั้นผมว่านิวคาสเซิลน่าจะผ่านเข้ารอบได้แต่ไปเจอฟูลแลมไม่ง่ายแน่นอนนะครับเพราะนั้นลุ้นกันสนุกแน่ คือแบบนิวคาสเซิลคงจะหืดสุดๆถ้าผ่านเข้ารอบได้มันไม่ง่ายเหมือนตอนเจอซันเดอร์แลนด์จริงๆเจอซันเดอร์แลนด์ก็ไม่ง่ายนะช่วงแรกๆแต่ได้เป็นเกมพลิกเกมเปลี่ยนเลยตอนที่ แดเนียลบาลาดก่อนหลังของทางซันเดอร์แลนด์โหม่งเข้าประตูตัวเองเนี่ยแหละนะครับทำให้นิวคาสเซิลเล่นสบายขึ้นเยอะมากแล้วยิ่งไปครึ่งหลังไปโดน 2-0 เร็วอีกโอ้โหยิ่งไปกันใหญ่เลยครับซันเดอร์แลนด์แทบเสียกระบวนนิวคาสเซิลชนะสบายเลยนะครับผมยังไงครับก็วิเคราะห์วิจารณ์ครับเอฟเอครับรอบ 4 คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมยังไงครับก็ฝากเพื่อนๆครับฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันสักหน่อยนะครับผม TOZE เว้นวรรค CHANNEL นะครับผมสะกดไม่ยากเลยครับ นะยังไงก็ รอลุ้นเอาแล้วกันนะครับว่า 16 ทีมสุดท้ายจะเป็นใคร นะครับหลังจากที่ผ่านรอบ 32 ทีมสุดท้ายไปได้แล้วเนี่ยนะครับยังมีทีมที่ยังต้องมี replay อีกเยอะแยะมากมายนะครับยังไงก็รอลุ้นเอาแล้วกันนะครับ จะเตะกันช่วงปลายเดือนนี้ประมาณวันที่ 27 มกราคม 2024 นี่แหละครับ 2567 ได้ดวลกันสนุกแน่นอนมันอาจจะมีการแบ่งเป็นโปรแกรมไปเตะวันอื่นบ้างอะไรบ้างนะครับยังไงก็ดูกันอีกทีแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับขอลาไปก่อนโชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ